สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสายป่าวาไรตี้นะครับผม วันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำกระถางต้นไม้ใช้เองนะครับให้มีลวดลายสวยงามนะครับดังที่เห็น โอ้โหลวดลายสวยงามมากนะครับผมขั้นตอนวิธีการทำเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คนละ1ซับ1ไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงทำยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับผมเราก็เลือก ตะกร้านะฮะที่มีลายสวยงามนะครับตามร้าน20 บาทนะฮะก็อย่าลืมซื้อ เทปใสตัวนี้มาด้วยแล้วกันฮะมาติดช่องนะฮะ ติดที่เป็นช่องๆไว้นะฮะเพื่อกันปูน รั่วซึมออกนะครับ ติดให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อย่าให้มีช่องนะครับให้มีช่องรั่วไหลนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับผม ใช้น้ำมันเครื่องนะครับหรือใครไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้ครับ ใช้น้ำมันพืชชุบนะครับผม ชโลมฮะชโลมให้หมาดให้ทั่วเลยนะครับ ทานะครับ ให้ทั่วทั้ง พื้นงานเลยนะครับ ชโลมให้เปียกเลยนะครับผมเพื่อเราจะได้ตอนแกะเราจะได้ดึงออกมาได้ง่ายๆหน่อยนะฮะ มาดูการ ใช้ปูนกันเลยนะครับ ผมใช้2:1นะครับทราย2ปูน1นะครับผม แล้วแต่เราครับเอาอะไรตวงก็ได้นะผมใช้ ขวด S นี่แหละฮะ <laughs> ตัดครึ่งนะครับผม อุปกรณ์ก็หาง่ายๆแหละครับผม ตามที่เรามีแหละครับ มันจะมี3แบบนะครับผมมีปูนเปียกนะครับผมแล้วก็ปูนแห้งแล้วก็ปูนผสมทรายนะครับ แล้วก็น้ำนะครับผม ผสมปูนทำยังไงไปดูกันเลยครับ ค่อยๆใส่น้ำไปนะครับผมปูนอย่าให้เละมากนะครับปูนต้องหมาดๆนะครับ อย่าให้ปูนเละมากนะครับเพราะว่ามันจะจับขึ้นชิ้นงานได้ยากนะครับถ้ามันเละ ให้มันปั้นเป็นก้อนๆเนี่ยนะดีแล้วครับ เสร็จแล้วมาผสมปูนเปียกครับ อันนี้ก็อย่าให้น้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปนะครับผมให้มันเป็นแคนๆนะฮะ แคนๆเฮ้ยภาษาไทยว่าไงนะ <laughs> สอดเล่า นั่นแหละครับ ให้มันเหลวๆพอดีนะครับ คนๆๆให้เข้ากัน ในสะใจใช้ช้อนนะ <laughs> มา ลงมือเลยครับ เทลงชิ้นงานที่เราชโลมน้ำมันไว้นะฮะ เกลี่ยเกลี่ยครับ หมุนหมุนครับ ตามคลิปเลยนะครับ อยู่ที่ผมทำยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับ ยังเป็นอุดปูดอิดปีดอยู่นะฮะ จะให้ดีต้องให้มันละเอียดนะครับ เกลี่ยให้ทั่วครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างปูนนะฮะ <laughs> เป็นช่างจำเป็นนะครับผม แต่ก็ทำได้ครับ ผู้หญิงทำได้ ผู้ชายทำดีครับ ง่ายๆนะฮะ เกลี่ยให้ทั่วครับ เสร็จแล้วเอาปูนแห้งนะฮะ โรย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 ครับผม โรยให้ทั่วเลยนะครับ ให้มันแห้งเกาะกันเลยนะครับ โรยให้ทั่วเลยนะครับ หกหน่อยไม่เป็นไรครับผม ยังไม่ถึง7นะฮะ <laughs> หกนิดหกหน่อยไม่เป็นไรครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ เทน้ำใส่นิดนึงครับผมเพื่อความเหลวนะฮะ เหลวสิ เพราะว่า ข้างล่างนะฮะ เราจะทำฐานนะฮะ เริ่มจากฐานก่อนนะครับผม แต่ขอบๆต้อง ปูนต้องหมาดๆนะครับ ปูนอย่าแหลวมากนะฮะ เหลวสิ โอ้ ตกอีกแล้ว อ่ะ ทำขอบกันเลย ค่อยๆทำไปนะฮะ ใจเย็นๆนะครับผม อันนี้ที่เห็นผมไม่ได้รีบนะครับผมสปีดภาพนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ผมทำเร็วนะครับผม สปีดภาพนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ท่านจะไม่ได้เสียเวลาในการชมคลิปมากมายนะฮะ เอาเวลาท่านไปลงมือทำเลยก็ดีนะครับผม พูดแล้ว ทำให้ทั่วครับผม ถ้าไม่พอก็ไปผสมปูนอีกครับ เกลี่ยๆครับใช้ช้อนเกลี่ยครับ ช้อนทัพพีก็ได้ครับผม หรือท่านไหนถนัดสิ่งไหนก็ จัดเลยครับผม เอาที่สะดวกสบายครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ เกลี่ยเกลี่ยแต่งครับผม แต่งชิ้นงานนะฮะ ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเจาะ รูน้ำนะฮะ เวลาเรารดน้ำต้นไม้นะครับใช้วัสดุวงกลมนะฮะหรืออะไรก็ได้ครับผมเจาะเข้าไปให้เป็นรูนะฮะเสร็จแล้วทิ้งไว้1คืนนะครับเพื่อให้ปูนเซ็ตตัวนะฮะ เพื่อให้แห้งตัวนะครับผมอันนี้เป็นวิธีการแกะนะครับ เราจะเอาลงไปต้มน้ำร้อนนะฮะ ไม่ใช่สิเอาน้ำร้อนนะฮะมาลวกนะฮะ ต้มน้ำร้อนนะฮะแล้วก็เทให้ทั่วครับ น้ำร้อนเดือดนะครับผม ค่อยๆแงะค่อยๆแกะครับทีนี้ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นนะครับผมใช้ค้อนทุบก็ได้นะครับผมแต่ต้อง เบาๆนะฮะเป็นค้อนยางที่ดีนะครับค้อนยางนะฮะ ต้องใช้ความเบานะฮะเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นงานเราจะแตกนะครับ ทุบๆเคาะๆครับค่อยๆใจเย็นๆนะฮะ หรือถ้าออกไม่ได้จริงๆก็ ต้องพึ่งมีดคัตเตอร์แล้วล่ะฮะ <laughs> แต่ต้องใจเย็นครับเบาๆนะครับ ค่อยๆแงะค่อยๆแซะออกนะฮะ นะ มันจะยากตรงนี้แหละครับนี่แหละครับส่วนสำคัญของน้ำมันนะฮะถ้าชโลมไม่พอมันก็จะแกะยากนะฮะอ่ะแกะออกแล้วเรียบร้อยมาดูกัน ปุ๊บ ว้าว สวยงามตามท้องเรือนะฮะท้องเรื่องสิ นี่ลวดลายนะฮะโอ้สวยครับผม มีรูด้วย ขัดขัดขัดครับ ขัดขอบนิดนึงนะฮะแต่งเพื่อความสวยงามนะฮะ ตามใจชอบเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำดินมาใส่นะครับ และต้นไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับผม อันนี้เลือกตามใจชอบเลยนะครับผมพอดีที่บ้านผมมีชวนชมนะครับผม ที่อยู่ในกระถางพลาสติกนะฮะ พอดีนะครับแต่ถ้าเป็นบอนไซจะสวยมากเลยนะครับผมหรือว่าตามใจชอบครับใครอยากใส่อะไรก็สามารถนำลงกระถางนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะอยาก ต่อยอดความสวยงามนะครับผมมีสีนะฮะสีสเปรย์หรือสีทาบ้านหรือสีอะไรก็ได้นะฮะ มาทาลงที่ตัวกระถางนะครับเพิ่มความสวยงามนะฮะแล้วแต่ท่านชอบก็แล้วกันนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมนี่ มาตั้งโชว์มุมไหนของบ้านนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าเอาไว้สูงๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะเพราะตัวนี้จะโชว์กระถางด้วยนะครับผม สวยงามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมฝากช่องสายป่าวาไรตี้ไว้ด้วยนะครับผมมีสาระดีๆแน่นอนนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย